สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันเช่นเคยครับคนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับ วันนี้นะครับขอนำทุกท่านนะครับมาที่ป่าชุมชนโนนใหญ่นะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ป่าแห่งนี้เนี่ย นะครับมีพื้นที่ 3,000 กับ 80 ไร่นะครับ ควบคุมทั้งป่าบุงป่าทาม นะครับดูแล โดยพี่น้องนะครับชาวตำบลเสียวและตำบลอีเซครับ มีคณะกรรมการป่าในการจัดการนะครับดูแลร่วมกันนะครับ ป่าก็ส่วนใหญ่ก็เป็นป่าเบญจพรรณนะครับ มีไม้หลายชนิดนะครับ แต่วันนี้นั้นนะครับผมกับพ่อสมัยนะครับต้องมานั่งปรับทุกข์กันละครับ เพราะจากที่ดูแลพื้นป่ากันมาเนี่ย จนยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ การทำงานของคณะกรรมการป่าชุมชนของเราเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะได้พบปะกันน้อยลง นะครับขณะที่พื้นป่าเองทรัพยากรต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะ ร่อยหรอนะครับก็ถูกทำลาย วันนี้เรามานั่งใต้ต้นยางนา นะครับพื้นป่าที่เราร่วมกันดูแล นะครับปลูกนะครับร่วมกับศูนย์วนศาสตร์ชุมชนที่ 4 ศรีสะเกษนะครับ โดยหัวหน้าไพรัชสกุลศิรจิตนะครับเราพยายามปรับพื้นที่ตรงนี้ จนปัจจุบันต้นยางนาสูงนะครับ เป็นแหล่งความอุดมสมบูรณ์ของอาหารนะครับ มีเห็ด หลากชนิดนะครับเกิดขึ้นที่นี่ ผมถ่ายทำรายการนี้นะครับช่วง ฤดูแล้งช่วงเดือนเมษายน นะครับ เพราะว่าทางพ่อสมัยเองก็อยากจะมีเรื่องพูดคุย นะครับที่ เราไม่ได้พบปะกันมานานนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ การเคลื่อนพลเรื่องของการดูแลทรัพยากรป่าชุมชนโนนใหญ่ ที่แต่ก่อนนั้นเราถือว่าเป็น ป่าที่เป็นต้นแบบนะครับ มีการศึกษามาดูงาน นะครับ ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศจำนวนมากนะครับ รวมทั้งการจัดการศึกษา เพื่อให้ ลูกหลานนะครับรับไม้ต่อและเรียนรู้เรื่อง การจัดการ นะครับการดูแลธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับป่าแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ทางอาหารนะครับ มั่นคงมากเลยครับ ยาสมุนไพร นะครับเห็ด ผลหมากรากไม้นะครับ แล้วก็ไม้แห้งที่ใช้ในการทำฟืน มาถึงยุคปัจจุบันนะครับ พ่อสมัยเองก็ถือว่า เป็นผู้บุกเบิกเริ่มต้นนะครับ วันนี้ต้องท้อใจพอสมควร นะครับเพราะสภาพป่า นะครับเป็นป่าสงวนแห่งชาตินะครับ แต่เราขอจะตั้งป่าชุมชน นะครับสภาพปัจจุบันเนี่ยก็คือเริ่มอ่อนแอลง ต้องใช้คำว่าอ่อนแอ แต่ป่าก็ยังเป็นป่านะครับ พื้นที่ก็ยังเป็นพื้นที่ นะครับ ที่ว่าอ่อนแอลงก็คือคณะกรรมการนะครับขาดการที่จะได้พบปะกันและก็มีแผนร่วมกัน นะครับต้นไม้น้อยใหญ่นะครับก็เริ่ม หายนะครับมันเป็นกลยุทธ์หนึ่ง นะครับของกระบวนการอะไรหรือเปล่านะครับนี่เป็นสิ่งที่พ่อสมัยตั้งข้อ สังเกต นะครับวันนี้ท่านก็ได้เชิญผมมาอยากคุยด้วยนะครับอยากระบายด้วยซึ่งก็ ท่านก็พูดให้ฟังหลายเรื่องนะครับ ช่วงฤดูแล้งก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะ เราก็เดินชมต้นไม้ นะครับดู ความอุดมสมบูรณ์ นะครับที่เราเลยเคยร่วมกันดูแลมานะครับทางเข้า นะครับแต่ก่อนก็เป็นทางเล็กๆนะครับ วันนี้ก็รถใหญ่วิ่งได้ สิ่งที่เราเห็นนะครับในครั้งนี้ก็ต้นไม้บางต้นก็ยังมี จีวรมัดอยู่นะครับแต่หลายต้นนะครับก็อยากให้ท่านเห็นนะครับ ถอดจีวรหนีแล้วนะครับต้นไม้ มาพบกับคุณยายนีนะครับลาลุนอายุ80กว่าปีนะครับท่านอยู่บ้านตลาดหนองเรือ ท่านมีไร่ มันนะครับอยู่ติดกับป่าชุมชนโนนใหญ่ วันนี้ท่านก็มาเตรียมไร่มันนะครับที่จะ เตรียมพื้นที่ที่จะทำไร่มันกันนะครับเดี๋ยวพบกับท่านนะครับ
โคนมัน
อืม เฮ็ดมันจักไร
10 ไร่
เฮ็ดกับไผเนี่ยล่ะ
เป็นกับลูกชาย
ลูกชายบ่ทันมาบ่
คนขี้พุ่นขึ้นมาลงไป
อืม
ผมได้สอบถามความรู้สึกของยายที่มีต่อป่าชุมชนแห่งนี้ นะครับเดี๋ยวฟังท่านดูครับ
มันดีจังใดแน่ก็
ดีจังได๋ก็ดีซุอย่างแหละมันน่ะ
แม่เคยไปหาหยังในป่า
มัน แล้วก็ มัน ยอดมียอดไม้ก็ยอดไม้
ย้อนไม้มื้อนั้นเนาะไม้แห้งเฮ็ดฟืน
จ้า
มัน
รักไว้ของเพิ่น
อืม
รักไว้มันดี
เฮ็ดจั่งใดล่ะสิมีลูกหลานอนุรักษ์ต่อมันหาลูกหลานก็ยากซุมื้อนี้
โอ้ยหายากแล้ว หายากตัว
คุยแล้วนะครับคุณยายก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อนะครับ ทำความสะอาดพื้นที่เพื่อจะเตรียมปลูกมันนั่นเอง นะครับ ขณะที่พ่อสมัยราชเจริญก็เล่าให้ฟังว่า ป่าโนนใหญ่ของเรานะครับแต่ก่อนก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นที่ปลูก ปอปลูกมันนะครับมีการจับจองพื้นที่นะครับ เป็นส่วนๆ นะครับใครขยันทำก็ทำนะครับ นะทั้งปลูกมันปลูกอะไรต่างๆนี่แหละ
ก็ปุ่น
ป่าก็โล่งเตียนไปหมดนะครับ แต่เมื่อเจอวิกฤตนะครับ มันราคาตกต่ำ ปอก็ราคาตกต่ำทุกคนก็ปล่อยทิ้งไว้ให้ป่าคืนสภาพ เป็นป่าเหมือนเดิมขึ้นมา และได้จัดตั้งเป็นป่าชุมชนจนปัจจุบัน จากสถานการณ์ผืนป่าชุมชนโนนใหญ่แห่งนี้นะครับ ก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลกับนักสู้รุ่นบุกเบิกอย่างเช่นพ่อสมัยนี้ ไม่น้อยเลยครับ
ไปเฮ็ดง่ายคือกัน ซุมื้อนี้มันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาตามยุคตามสมัยเนาะ มัน มาประชุมกันบ่มีกาแฟบ่มี
เราจะส่งไม้ต่อให้กับลูกหลาน ดูแลพื้นป่าแห่งนี้ได้อย่างไรกัน